วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 19 สิงหาคมปี 67 นะครับ เรื่องน้ำเต้าเรียกทรัพย์ของอาจารย์นนท์นะครับ โดยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ท่านต้องใช้วิจารณญาณนะครับ ท่านไม่ควรเชื่อหมดทุกอย่างมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ คราวนี้ก็จะขอเล่าว่าเมื่อ วันที่หวยเพิ่งออกไปเนี้ยนะครับ อาจารย์นนท์ก็บอกกับผมว่า แกถูกหวยนะครับ ซึ่งผมก็บอกอ้าวถูกอีกแล้วเหรอ คือก่อนหน้านี้ต้องบอกว่านะผมกับอาจารย์นนท์เป็นคนที่ไม่เล่นหวย แล้วก็ แต่ทำไมอาจารย์นนท์ถึงถูกหวย อาจารย์นนท์เป็นคนที่แปลกนะครับ คือ ถ้าเกิดแกมีสัมผัสอะไรบางอย่างเนี่ยแกก็จะทำอะไรของแกเอง โดยที่ผมก็ไม่รู้ แกก็บอกว่า แกโหลดแอปมา ไม่รู้มันก็เหมือนกับอะไรโดนใจโหลดแอปมาแล้วก็ ให้ เหมือนครั้งที่แล้วเลยที่ถูกครั้งถูก 2-3 ครั้งแล้วมั้งครับ ถูกพอควรทีเดียวคราวนี้ มันมี วิธีการถามว่าเอาเลขมาจากไหนแกบอกว่า แกหลับตาแล้วจิ้มมั่วอธิษฐานเอาก็จิ้มมั่วหลับตาแล้วจิ้ม ปรากฏว่ามันถูกแล้วก็ ผมก็รู้สึกเลขท้าย28นะครับงวดที่ผ่านมา ทีนี้ผมก็เอะใจบอกว่า มันเกี่ยวกับไอ้น้ำเต้าที่เธอเอาไปแขวนไหมพอดีว่าผมต่อเติมบ้านนะฮะต่อเติมห้องแล้วก็มีหน้าต่างเนี่ยมันจำเป็นต้องไปอยู่ตรงกับประตู อีก2บานประตูหน้าบ้านประตูหลังบ้านแล้วก็มีหน้าต่างที่ตรงกัน3จุดผมก็เห็นแกสั่งน้ำเต้ามายังไงไม่รู้แล้วก็แกทำอะไรแกไม่รู้แล้วก็ไปแขวนไว้3จุดเลยนะครับหน้าต่าง1ประตู2รวมทั้งหมดก็เป็น3ชิ้น ผมบอกอาจารย์นนท์บอกมันเป็นน้ำเต้าเรียกทรัพย์แก้ฮวงจุ้ยถามว่าอาจารย์นนท์เรียนรู้อะไรมาจากไหนอาจารย์นนท์ไม่รู้นะครับแต่ว่าด้วย สมาธินะครับแกจะทราบของแกเองบอกว่ามันก็มีส่วนนะครับโดยสิ่งนี้เนี่ย มันมีวิชามันมีคาถามันมีอะไรบางอย่างซึ่งอาจารย์นนท์ไม่บอกใครซึ่งผมถามว่าได้อะไรมาจากไหนแกบอกว่าทุกอย่างมันก็เกิดจากสมาธิเองนะครับ ไอ้ครั้งนี้เนี่ยผมไม่ได้อะไรหรอกผมอยากจะเล่าให้พวกเราฟังว่า ความเป็นจริงเนี่ย เดี๋ยว มีคนเรียกร้องมานะครับไอ้วิชาเนี้ยมันอยู่กับอาจารย์นนท์และผม คิดว่าเราเผื่อแผ่ให้ลูกศิษย์ไหม นะครับอาจารย์นนท์ไม่ได้หวงอยู่แล้วแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวทำให้ลูกศิษย์ก็ได้เพียงแต่ว่าจะต้องมี อะไรบางอย่างเช่น ตัวน้ำเต้าเองเดี๋ยวคาดว่าจะทำประกอบพิธีในวันเสาร์5น่าจะเป็น เดือน กันยาวันที่7กันยาป่ะผมไม่แน่ใจนะครับตรงกับเสาร์5แล้วก็จะมีส่วนประกอบอย่างอื่นนะครับอาจจะเป็นเหรียญเสกหรือเปล่าอาจจะเป็น เหรียญจีนหรือเปล่าอาจจะเป็น คาถาเงินล้านหรือเปล่าที่เป็นทำเป็นสติ๊กเกอร์แปะหรือว่าเป็นพระหรืออะไรบางอย่างซึ่ง ช่วย หลายๆอันช่วยให้ เรียกทรัพย์เข้ามาเป็นแรงดึงดูดสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อจริงๆนะครับแต่ว่ามันเป็นการปรับฮวงจุ้ยด้วยแล้วก็ถ้าเราทำบุญมากและเราเป็นคนที่ปฏิบัติเรารักษาศีล สิ่งเหล่านี้จะช่วยดึงเข้ามาได้ดีกว่าคนที่ไม่รักษาศีลดีกว่าคนที่ไม่ปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้น ผมอยากจะเรียนท่านว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจิตที่ สะอาดนะครับจิตที่ มีความตั้งใจ ที่เรียกว่ามีสัมมาทิฏฐิคราวนี้บางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่า อาจารย์หนิงจันนนท์เรื่องพวกนี้ มันเป็น อวิชชาหรือเปล่า เขาบอกว่า อวิชชาเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของพวกเดรัจฉีหมอผี เป็นเรื่องที่เขาทำคุณไสยอันนั้นเรียกอวิชชานะครับแต่วิชาสายขาวมีจริงนะครับสายขาวเนี่ยอย่างเช่นวิชารักษาโรคมีจริงคาถารักษาโรคมีจริงน้ำมนต์รักษาโรคมีจริง น้ำมนต์ไล่คุณไสยมนต์ดำมีจริงพวกนี้ไม่ใช่อวิชชานะครับพวกนี้เป็นของที่เป็นมงคลเอาว่าในเบื้อง ในเบื้องลึก ในเคสเยอะแยะเลยที่มีครูบาอาจารย์มาทำน้ำพระพุทธมนต์ให้แต่ผมไม่สามารถจะเปิดเผยในที่นี้ได้นะครับครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็มาทำให้มีหลากหลายประเภทเลยนะน้ำมนต์ผมเต็มบ้านไปหมดนะครับ ก็แหมอยากให้เห็น นะเต็มขวดตรงนั้นนะเต็มไปหมดเลยแล้วแต่ขนาดไหนครูบาอาจารย์ไหนมาทำให้ก็ต้องขอท่านให้ท่านทำแต่ว่าไม่ใช่ขออยู่จะมานะครับต้องมีเหตุผลพอที่ท่าน ทำแล้วให้สงเคราะห์คนอื่นท่านก็อาจจะทำให้นะครับอันนี้ก็จะแจ้งทุกท่านว่าเดี๋ยวรอสักนิดหนึ่งเดี๋ยวทำให้นะครับ น้ำเต้าเรียกทรัพย์ครับ